ดองหลบเลี่ยงใจเจ้าของในกระท่อมเดียวดาย น้ำตาน้องย้อยคือหอดหอยความหลัง ฮักน้องเศร้าจน
ครับ โอ้ยแต่ฮักเดี๋ยวมาหน่อย <laughs> เดี๋ยวพาพี่น้องมา ฟังเสียงอีหลาครับเช็คซาวด์เพลงนี้ครับบ่เคยได้ยินจักเทีย
เขาแย่ง
ครั้งแรก
ไปจอยคนเงินน้อยได้แค่
กระท่อม
มอง
ทำใจครับ
อยู่บ้านบ่ได้
ติดแล้วก็สิทธิ์บ่เนาะเพลงนี้เนาะ
ย่านคนเข้าใจมือกินดองหลบเลี่ยงใจเจ้าของในกระท่อมเดียวดาย น้ำตาน้องย้อยคือหอดหอยความหลัง ฮักน้องเศร้าจนเขาพัง สิ้นหนทางแก้ไข เอาไม้แป้นขีดเขียนด้วยก่อนที่ทานไฟ ว่ากระท่อมทำใจ ปิดเป็นป้ายให้คน อ่าน เข้าบ้านบ่ได้นอนเลี้ยงไก่อยู่ทงนา เมื่อวันอายวิวา ฝากไข่ไก่มาเขาพา ขัน จากวันนี้น้องสิขอเฮ็ดใจให้เป็นทานเอาเสียงนกกา บอกฝันอยู่ในกระท่อมทำใจ
พี่น้องก็กำลังลังมากครับ
น้ำตาน้องย้อยคือหอดหอยความหลัง
เสียงเนี่ย
ฮักน้องเศร้าที่เขาพัง สิ้นหนทางแก้ไข เอาไม้แป้นขีดเขียนด้วยก้อนที่ทานไฟ ว่ากระท่อมทำใจ ปิดเป็นป่ายคน อ่าน เข้าบ้านบ่ได้นอนเลี้ยงไก่อยู่ทงนา เมื่อวันอายวิวา ฝากไข่ไก่มาเขาพา พัน จากวันนี้น้องสิขอเฮ็ดใจให้เป็นทานเอาเสียงนกกา ของขวัญอยู่ในกระท่อมทำใจ จากวันนี้น้องสิขอเฮ็ดใจให้เป็นทานเอาเสียงนกกา ของขวัญอยู่ในกระท่อม ทำใจ
ฝรั่งน้อย ยืนให้กำลังใจเอื้อยอยู่ข้างล่างเวทีครับ เช็คซาวด์ ว่านะ ว่า
ขอบคุณพ่อ้ไพศาลด้วยนะคะ
โอ มีมาไล่ ให้เอื้อยน้ำครับ บ่ได้แท้เพิ่นออกมาคล้องมาไล่
เสียงปรบมือสวัสดีค่ะ
<laughs> น่ารัก
ขอบคุณทุก
ขอบพระคุณ
มากเลยครับ
กำลังใจ
หลายๆเด้อจ้ะ
พี่น้องที่ยิบให้เราบอกฝ่าเขามาเด้ออีกไม่กี่เสียงเพลงอีกไม่กี่อึดใจนะครับอ่ะอีกสักหนึ่งเพลงของหญิงเรา พี่มอดวันนี้มีเช็คระบบไหม ไม่มีครับ วันนี้บูธงานเราไม่ได้มาพอดีของสินค้าหมด โอเคถ้างั้นอุ๋งอิงอีกสองเพลงไหวไหมลูก
ดาวจะลัดฝ่าค่ะ
เดี๋ยวอิงร้องอีกสองเพลงหลังจากนั้นจะได้เรียน
นี่เด้น้องที่ check sound เมื่อกี้นี่ครับน้องที่ check sound นะครับ สวัสดีครับ
เงาจังไหน มันเป็นสีจึ๊ก
สวัสดีครับพ่อ บ่ติดมาครับ
เพลงเข้า
ฮะ
เพลงเข้าดิ
แม่นจะบ่
เพลงสาวหน่อยดิ โอ้ดาวจะได้ภาพอ่ะ
แม่นครับ
โอ้ยตี
แกมมี่
บอกไป
เดี๋ยวลงไปก่อนนะพี่น้องครับ
เรียนเชิญนะครับผู้หลักผู้ใหญ่
พี่น้องครับ
หลังเวทีนะครับหลังจากเปิด
คลิปนี้ก็จะลงไว้สักนี้ครับขอบคุณทุกกำลังใจนะพี่น้องเด้อนะครับพอดีว่า
นี้ครับ
ไปถ่ายน้อง เช็คเศร้าเมื่อกี้นะครับย่านลิขสิทธิ์ก็เลยบ่ได้ถ่ายโดนแล้วก็เพลงไอ้ดาวจรัสฟ้ากับบ่รู้ว่าสิติดบ่นะครับ เพราะว่าปกติเป็นเพลงของแกมมี่ ติดทุกเพลงเลยนะครับ วันนี้แม่ ทักร้อยเอ็ดนะครับ มาส่งเขาส่งน้ำนะครับ แม่นางแม่ละมูนนะครับแม่ล่าครับแม่ยั่ง นะครับ มาส่งเขาแต่ว่าเพิ่นกลับแล้ว เพิ่นกลับแล้วสองแม่นะครับแต่ว่าเหลืออยู่สองแม่ครับ เป็นอาหารสอดแจกครับ สายจวด แล้วก็ขอบคุณแม่สัมพันธ์ด้วยนะครับที่ ส่งหอยแครงนะครับมาให้นะครับฝากแม่ละมูลมาให้นะครับหอยแครงนะครับขอบคุณแม่ได้หลายนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกกำลังใจนะครับทุกคอมเมนต์นะครับทุกยอดไลค์นะครับ พอกันไหมครับคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลงไปสนิทดีไม่แห้งครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ